สวัสดีครับ ตอนเช้าๆแบบนี้ครับผม ตื่นเช้ามาอย่าลืมทานกาแฟนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหากาแฟครับตีขอแนะนำกาแฟเพื่อสุขภาพรสชาติกลมกล่อมเข้มข้นครับเหมาะสำหรับคอกาแฟครับหนึ่งกล่องบรรจุอยู่ที่สามสิบซองขนาดยี่สิบกรัมนะครับผม ตื่นเช้าแบบนี้นะครับผมตอนเช้าๆครับ กาแฟครับขนาดยี่สิบกรัมครับรสชาติหอม กลมกล่อมอร่อยทุกคอกาแฟครับ บรรจุขนาดอยู่ที่ยี่สิบกรัมครับผมขนาดเยอะมากเลยทีเดียวครับ โอ้ครับนี่คือตอนเช้าแบบนี้ครับตีทานประจำครับผมกับกาแฟแคปโลครับ กาแฟเพื่อสุขภาพเหมาะ ที่จะไปบำรุงสุขภาพของทุกท่านครับ ท่านใดที่มองหากาแฟครับอย่าลืมกาแฟแคปโลครับกาแฟเพื่อสุขภาพของทุกๆท่านครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมรสชาติกลมกล่อมหอม หลากหลายครับส่วนผสมครับนี่คือ คนครับคนคนให้เข้มข้นครับผม หอมเลยครับผมหอมหอม คนให้เข้ากันครับผม กาแฟเพื่อสุขภาพ ทานทุกวันครับผมทำให้สุขภาพของเราเปลี่ยนแปลง ตีก็ทานแบบนี้ทุกวันนะครับผม โห หอม น่าทานนะครับผม ตื่นเช้าแบบนี้นะตีทานประจำทุกวัน รสชาติหอมครับกลมกล่อมด้วยกลิ่นกาแฟที่ละเอียดอ่อนและมี สรรพคุณและประโยชน์มากมายต่อสุขภาพช่วยบำรุงสุขภาพเหมาะสำหรับคอกาแฟที่กำลังมองหากาแฟครับท่านใดที่กำลังมองหากาแฟอย่าลืมครับกาแฟแคปโรกาแฟเพื่อสุขภาพของทุกๆท่านครับตีทาน แบบนี้ตอนเช้าทุกวัน ทำให้ รสชาติอร่อยครับ กลมกล่อมเหมาะสำหรับคอกาแฟท่านใดที่เลือกมองหากาแฟครับกำลังเลือกกาแฟอยู่แล้วกำลัง อยากชิมรสชาติกาแฟสักแบรนด์หนึ่งสักยี่ห้อหนึ่ง ที่ขอแนะนำกาแฟแคปโลนะครับผม หนึ่งกล่องบรรจุอยู่ที่สามสิบสองขนาดยี่สิบกรัมทานทุกวันสุขภาพแข็งแรงแน่นอนครับ ลองซะแล้วคุณจะติดใจ สนใจสอบถามที่ตีได้นะครับผมกับกาแฟแคปโร หนึ่งกล่องบรรจุอยู่ที่สามสิบซองขนาดยี่สิบกรัม ทานทุกวันสุขภาพของท่านเปลี่ยนแปลงแน่นอน